Oh Life
อีกนานไหมคะน้อง เหรอ เท่าไหร่อ่ะที่พี่เคลียร์ตังค์เลยพี่รีบไป เวรกรรม โอเคได้จ้ะ ขอบคุณนะคะ ฉันผู้ยืนลุ้นค่ะ ลูกสาวจะเสร็จไหม ใกล้แล้วนะอีมี่รอแป๊บหนึ่ง มาโลก คนเราเจ็บแล้วต้องจำนะคะนี่ค่ะ ลูกสาว จอดที่ A5 นะคะ ค่ะ ไปค่ะลูกแม่ ชั้น5จ้ะ ไปรับน้องสาวกัน ไปจ้า ไปรับน้องสาวกันค่ะ นี่ มาถึงแล้วมานี่มานี่จอดอยู่ทางนี้มาถึงแล้วไปทางนี้ไปทางนี้ ขึ้นไปเลยบ๊ายบาย Welcome to Thailand again
ขอบคุณครับ
<laughs> น้องสาวมาแล้วคราวนี้ไม่โป๊ะ ฉันจอดรถได้แป๊บเดียวเองแกก็มาเนี่ย ไวมาก
Already shopping.
อ๋อเหรอ
Already shopping.
อะไร
I have a new purse. I have a new purse.
จริงเหรอ Expensive wine right?
No, cheap, cheap.
เอา cheap cheap อีกแล้วน้องสาวบอกขวดละ50,000โอ้ป๋าคาโลนี่จัดเต็มตลอด
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมป๋า ไปล้างรถมาด้วยนะเนี่ยแกฉันนะ อย่างไว ป่า easy easy shortcut shortcut VIP parking
Perfect. Parti.
ปาจี้นะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ภารกิจแรกนะคะ เดี๋ยวไปหาแพ็กเกจให้น้องเขยก่อนค่ะ AAS นี่ จ้ะ รอไปเลยเดี๋ยวไปเติมแพ็กเกจนะจ๊ะ อยู่ที่ AIS นี่ เติมแพ็กเกจ for 11 day นะ
Yeah.
ฮะ บอกเลยมาถึงเมืองไทยปุ๊บต้องไปไหนก่อนนะ lyn around ค่ะมีแต่คนชมค่ะ เป็นดาวอ้าวไม่มีแต่กระเป๋าอ่ะ อ๋อโอเค ไม่ได้นะแบรนด์เนี้ยน้องสาวบอกว่า ไปเดินยุโรปนี่คือแตกแตนมาก high brand ก็ต้องตายให้ lyn around นะนี่จ้า ไปเลยอุ้ยลด 50% ด้วยไปแล้ว
จัดก่อนเลย
อุ้ยเสื้อสวยอะมี่ ไปจัดเลยน้องชอบมากแบรนด์นี้ช้อปปิ้งก่อนเลยจ้ายังไม่ถึงไหนเลย
ไปล้างหน้าไปเติมฟิลเลอร์
อะไรอ่ะนี่นะคะรุ่นพี่นะคะ ดูรุ่นพี่แต่งตัว
คุณนายฝน ก็ไปทำหน้ากับคุณนายฝนหมดนี่มาอยู่นี่กูเลยทำฟิลเลอร์ต่อเลยไม่ทำเลยได้แต่ดูผิว ก็เลยคุณนาย
2 ปีได้เจอทีกับซ้อดูเด็
10 ปีแล้ว จากบ้านแต่ช่อง
<laughs>
คุณนายฝน
ซ้อเมาเลยดูแต่งตัวเย็นมาก
กินซอส ไม่ก็ซอสจะไปซื้อ
แล้วดูสภาพฉันแต่งตัวซ้อด่าเลยทำไมแต่งตัวเย็น สวรรค์ของนางค่ะ ชอบมาก น้องสาวฉันกะหลิ่นนะลาวอู้อันนี้แรงอ่ะ
อยากได้อันเนี้ย
แล้วซ้อยังชอบเลยนะเสื้อนางทำสวยเนาะหลินลาวต้องให้นะ โอ้ตัวนี้สวย
สอแขนนะเลิศ
สวยจริง น้องฉันแข็งแรงมากลงเครื่องมานางมีแรงช็อปต่อสุดพลัง เหลืออยู่ตัวเดียวเองเหรอมี่
ฝนเลยบอกคุณนายนี่ก็เป็นอย่างนี้
หรอ
แล้วไม่แปลกใจหรอก
ไปค่ะ วิถีเน็ตไอดอล จะพาซ้อไปกินอีมี่อยากกินข้าวแช่
กินไม่เป็นด้วย
แล้วดูหน้าซ้อทำมาเท่าไหร่คะ
เพิ่งโดนไป100,000ค่ะ
พามาเดินตากแดดตั้งงาน ฉ่ำมาก อยากกินข้าวแช่จ้ะ จะกินข้าวแช่ก็ต้องได้กิน ผัวรักมาก
ถือไวน์มาอีกขวดเท่าไหร่พูดสิ
ขวดละ59,000
มาจุ๊บกันอีกแล้ว
ยอม เดี๋ยวเราไปหัวช้างเฮอริเทจตรงนู้นนะคะ
สวย
ไปเลยค่ะนี่ค่ะหัวช้างเฮอริเทจ โรงแรมของนั่นไงใบหยกอ่ะ
ห้องนี้เปล่า
ใช่เข้าตรงนี้พี่ ไปเลย
นี่ทำอะไร
อุ้ยเดี๋ยวต้องถามก่อน น้องคะข้าวแช่ยังมีขายอยู่ป่ะ เวรกรรม เวรกรรมน้องพี่เพิ่งลงเครื่องอยากกินข้าวแช่มากเลยพามาเลยพี่ลืมไปมันเป็นเวลา งั้นแกต้องมากินพรุ่งนี้ เออ เวรกรรมจองอีก
ผัวก็รักผัวหลง
เป็นไงคะเมนูข้าวแช่ซ้อ หน้าเด้งมากเลยอ่ะ
กล้องนี้คือปลอมมากอันเนี้ย
ไม่ปลอมกล้อง iPhone เลิศ
อ๋อเหรอกล้องไอโฟนนี่เหมือนจริงมากนะแสดงว่าตอนนี้สวยมาก
ดูซ้อสิซ้อหน้าอย่างเด้ง เดินกลับมานะคะไม่ได้กินข้าวแช่เพราะว่าข้าวแช่ต้องจอง
ตอนนี้กินสังขยาแทนนะเพราะหน้าเป็นสังขยาเลย
ซ้ออย่างเด้งอยู่ นี่
ถ้ามันหล่น
นางจะมาถ่ายกับสปอนบ๊อบ
ถ้ามันหล่นแล้วแต่
เอาวายสิเอาวายไปยืนอยู่ในสปอนบ๊อบเร็ว
เฮียชี้ยังไงคะถ้ามันหล่น
นั่นน่ะ เร็วไปยืนอยู่กลางสปอนบ๊อบเลยเร็วเดี๋ยวไปวางตรงนี้วางตรงนี้ ดิ วางอยู่กับสปอนบ๊อบ เขาปลาบปลื้มกับไวน์ขวดนี้มากดู
Few moments later.
ในที่สุดก็กลับมาตายรังที่เดิมนะคะ เนื้อวากิวที่นางชอบ love ซ้อไม่เอากับเขาเหรอ ไม่ใช่ทางใช่ไหม เหมือนกันน้องก็ไม่กิน เลิศ love มากไปกี่รอบตอนกลับเดี๋ยวต้องพานางมากินอีกรอบนะ บอกแล้วว่าที่สุดของที่สุดนางชอบมาก แวะมาทำงานนะคะซื้อของชุมซัมมูลไป3อย่างนะคะ
30 อย่างบอก
3อย่างได้ลดเท่าไหร่นะคะคุณตอนนี้
ได้ลด 15%
อ๋อ 15ใช่ไหมคะมีโปรตอนนี้
แล้วก็อีกนิดนึง
ก็เลยเพิ่มเอาเซรั่มเขาไปลองดูเพราะว่ายังไม่ได้ลองเซรั่ม เดี๋ยวลองเซรั่มดูแต่ว่าตัวที่ใช้ประจำก็คือตัว light
ตัวลาย
กับตัวกันแดด ดีมากค่ะ ใช้แล้วหน้าชุ่มดี โอเคค่าเสียหายเท่าไหร่คะโอ้พี่ซ้อ
ไม่เขาลด 15% บัตรฉันให้สิ
อ๋อไม่ต้องแล้วใช่ไหม
อันนี้ลดแล้วนะคะ 4,460
จ้าโอเค
10 สตางค์
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นี่แม็กมาก
เดี๋ยวอันนี้เรามาชิมลางด้วยอาหาร starter ไทยๆนะคะตอนแรกจะกินลูกไก่ทองค่ะแล้วพอดีน้องอยากกินอะไรแซ่บๆก็เลยเปลี่ยนใจไปกินบ้านไอซ์เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะคาโลจะกินไหวไหมเผ็ดแซ่บในรสชาติเฉพาะตัวของอาหารใต้จะเป็นยังไงบ้างติดตามดูกันค่ะ ในที่สุดเราก็ได้อยู่บ้านไอนะคะ และดูซ่อ กินอะไรคะปูผัดพริกเหลืองค่ะเท่านั้น เมนูจ้ะ พวกกิ้งต้องมา แล้วแกงเนี้ยแกงเหลืองอ่ะ ปูผัดพริกเหลืองอ่ะมีไหมอ่ะ
เดี๋ยวถามก่อนว่ามีไหม
ไม่ได้นี่นะคะปูผัดพริกเหลืองของบ้านไอนะคะแซ่บ อร่อยไหมปูผัดพริกเหลืองอร่อยใช่ไหม เนี่ย local food นะอันเนี้ย
ถ่ายไปลงไหน
เขามีช่องของเขา ต้องถามซ่อสายแข็งเป็นไงบ้างซ่อ
อร่อยมาก
น้องบอกแล้วมีทุกคนเพราะว่าเพื่อนน้องก็บอกว่าแกต้องกินนะอันนี้อร่อย
ใช่ อร่อยสุด
ช่ำ สรุปว่ากินได้ค่ะกินอร่อยทุกเมนูน้องเองก็ยังไม่เคยกินบ้านไอซ์ยังชมเลยค่ะว่าอร่อยมากจ้า ก็บอกแล้วร้านนี้มันแซ่บ เป็นไงกุ้งคั่วกลิ้งอร่อยไหมมี่
อันนี้อร่อย
อันนี้บอกแล้วอันนี้เมนูเด็ดอันนี้ก็อร่อย นี่ ลองให้ไปชิม เยี่ยวมา
อื้อเลยเหรอ
เยี่ยวบอกแล้วอันนี้เมนูเด็ด
เป็นไง
Too spicy you can eat it.
อันนี้
What is taste? Is yummy? Good ใช่ไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
นี่ก็ local food local food to local food นะ เมนูข้าวยำค่ะ อ่ะคลุกเลยอีนี่ นี่ข้าวยำ ปักใต้แท้นะจ๊ะ ตอนนี้เราจะคลุกข้าวยำแล้วนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าววุ้นเส้นนะ
เชิญเลยค่ะ นี่ผัดวุ้นเส้นมากินซ้อมๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อ A5 กันค่ะ ซ้อมไม่เฉยนะคะเป็น appetizer ของเรา ที่บ้านไอ คลุกเลยมี่คลุกเดี๋ยวนี้
เอาแล้วนี้
นี่รอกินแล้วนี่ นางรอกินแล้วนี่
ไร้สลัด
นางรอกินแล้วหนึ่ง
Alles
ใบยอน้อยมากเลยนะว่าไหม ซอยฝอยมาก แบ่งกันกินค่ะคนละครึ่ง
แล้วมันยังมีพาต้าอยู่ไหม
มีอยู่
น่าจะเจนลูกมาทำแล้วเนาะ
ไม่ตอนนี้เขาปิดห้างเขาจะ renovate ใหม่แล้วไงพาต้า
อืม แล้วเขาทุบอีกข้างบนทิ้งนะไม่
You can eat it.
อุ้ยแล้วสัตว์ไม่ง่อยเปี้ยเสียขาหมดเหรอ
ใช่ผอมมากอ่ะคิงคองอ่ะพร้อมตายเอางี้ดีกว่า พร้อมตายอ่ะคิงคองอ่ะ
หรอคิงคองยังอยู่เหรอ
แต่ผอมมากแต่มันตายไปแล้ว
นี่จ้ะปลาทราย เมนูกินแกล้งๆค่ะ เป็น starter ของเรา เป็นไงคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อร่อยไหมคะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อร่อยมากค่ะ
ไม่ปลอมใช่ไหม
ปลอม
ของจริงนะไม่จกตา
ไม่ปลอมไม่ปลอมนะคะเชฟป้อม
เชฟป้อม อร่อยไหมคาโล นี่ small fish with garlic try this
เจ๊แจ็คไม่ได้กินแล้วล่ะบอกถ้าไม่อร่อยนะให้เจ๊แจ็คกินมันอร่อย
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อร่อย
รู้ได้ไงอยากกินมังร่อย
ไม่เพื่อนบอกว่าเมนูนี้ต้องกิน มันอร่อยแล้วมันหอมมาก It's okay อร่อยใช่ไหม That's why I try you to taste this Southern of Thailand food. Different kind of the center of Thailand นะ
ใคร accent มัน
ได้ไหม <laughs> แทะจะไม่เหลือ เซอร์ไพรส์โทรศัพท์ใหม่